ชีวิตคนเราอะมีขึ้นมีลงค่ะยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อยิ้มรับคำดูถูกค่ะแล้วเรามาพิสูจน์กันในภายภาคหน้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสเพยกขา ปรายันติพรหม,มาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธะมานีมามะพุทธะสวาหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาห,าหรือรือเมตตาให้กับตัวเองก่อนจะทำให้ใจบริสุทธิ์สะอาดสงบหากทำได้ทุกวันใจจะมีอนุภาพมีพลังมากอหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอหังนิทุโโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อหังอเวโรหโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอหังอานิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้า ราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตตานังาริหะารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจหลุดพ้นจากทุกภัยทั้งสิน้นเถอ